พาคุณผู้ชมไปดูในเรื่องของการตรวจสอบโรงงานปุ๋ยค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะได้ลงพื้นที่ตรวจโรงงานผลิตปุ๋ยและร้านค้านะคะที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรค่ะหลังวัตถุดิบอาหารสัตว์ปุ๋ยขาดแคลนนะคะแล้วก็มีราคาสูงขึ้นโดยได้สำรวจข้อมูลการผลิตและการสต็อกสินค้าค่ะเพื่อการป้องกันการกักตุนและฉวยโอกาสขึ้นราคาค่ะ นายทรงพลใจกลิ่มค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรยางตลาดค่ะพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์เกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็ได้ลงพื้นที่ทำการสำรวจโรงงานผลิตปุ๋ยและร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรหลังจากเกิดสถานการณ์วัตถุดิบอาหารสัตว์และปุ๋ยขาดแคลนค่ะมีราคาสูงขึ้นก็ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและอาชีพปศุสัตว์โดยทางกระทรวงมหาดไทยค่ะก็ได้เร่งติดตามดูแลและทำการตรวจสำรวจอย่างเร่งด่วนเพื่อแก้ปัญหาสินค้าราคาสูงขึ้นลดผลกระทบต่อการเกษตรค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมคณะได้ไปตรวจโรงงานผลิตปุ๋ยบริษัท เอส พี ฟาร์มกาฬสินธุ์จำกัดที่ตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดค่ะแล้วก็ตรวจที่ร้านแจใจส่งเสริมการเกษตรตั้งอยู่ที่ถนนเทศบาลสองสาม ตำบลกระสินธุ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ค่ะซึ่งผลการดำเนินการตรวจสอบปรากฏว่าบ่พบการตักกักตุนแต่จังใดค่ะแล้วก็ผู้ประกอบการทั้งสองหม่องสองแห่งนี่ค่ะมีการแจ้งปริมาณแจ้งราคาสถานที่จัดเก็บและก็เฮ็ดบัญชีคุ้มสินค้าตามประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการฉบับที่สิบห้าตามที่กฎหมายกำหนดค่ะไปฟังเสียงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
อ๋อเราเราก็มาตรวจนะอยากจะมาเยี่ยมกิจการประเภท ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีในพื้นที่ของเรา แล้วก็อย่างเรื่องของ อาหารสัตว์เนี่ยนะเพราะว่าณขณะนี้สถานการณ์ ว่ากันตั้งแต่ระดับโลกลงมาเนี่ยมันทำให้เกิดผลกระทบ ต่อเรานะครับโดยเฉพาะเรื่องของ ราคา วัตถุดิบซึ่งใช้ในการเกษตรเนี่ยอย่างปุ๋ย ต่างๆในทั้งปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็เรื่องของอาหารสัตว์เนี่ยมันมันราคาเพิ่มขึ้นรัฐบาลก็เกรงว่าเกษตรกรจะเดือดร้อนนะครับเพราะว่าต้องมีไอ้ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับ ก็มาวันนี้นี่ณจุดนี้เป็นโรงงานผลิตปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์
อ่ะราคา
ก็ถือว่าเป็นความห่วงใยจากภาครัฐนะคะที่ดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ให้มีการขึ้นราคาสินค้า
แม่นค่ะราคาตอนนี้สินค้าหลายอย่างขึ้นนะ
ในช่วงนี้ค่ะ ค่ะ
ปุ๋ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งสำคัญของพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
คันปุ๋ยขึ้นราคาผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรก็อาจสิขึ้นนำคือกันค่ะ
อ่า